มาครับ ถ้าจะติดต่อซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าติดต่อได้ที่เพจฟีฟ่าไทยแลนด์คอยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน 1-2 วัน แน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกตั้ง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ มาครับกับการเล่นให้บาร์เซโลนานัดแรก ก็มาดริดเลยเหรอ บอลถ้วยครับ ไม่รู้ถ้วยอะไรครับ เจอกันในเกม โอ้โห หนักหนาสาหัสเลย
I just get that
มามันเมื่อกี้มันซุปเปอร์โคปาเดเลียอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ
feeling it's going to be a really good afternoon.
ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นบอลถ้วยของ
And today it's Real Madrid against
สเปนนะประมาณ FA คัพอะไรอย่างนี้นะ
Barcelona.
ถ้าผมเดาไม่ผิด ไม่ค่อยรู้บอลลีกสเปนครับ แต่ก็เอลกลาซิโก้เลยเหรอ
It's a debut for the new forward today.
เดบิว
Yeah, and with that comes a little bit of pressure because everyone is expecting you to score the goals.
นักเตะใหม่ครับ 50 ล้านปอนด์ครับ อายุ
The fans are, I think.
20 ทำไมโหดขนาดนี้ ค่าตัวโหดร้ายจริงๆครับ ก็เล่นร่วมกับเนย์มาร์ อินเนสตาอะไรอย่าง งี้ครับ
This is the Real Madrid lineup.
อันนี้ของ มาดริด
Sergio Ramos plays with Rafael Varane in central defence, and they'll play with a sole striker.
มาดริดมีใคร เฮ้ย กองหน้าใครวะ เจมส์เกตโด ปีกขวาใครอ่ะ มีหลายคนที่ผมไม่รู้จักเลยครับ จับมือจับมือ จับมืออย่างแข็งขัน เฮ้ย บัว เต็ง
Barcelona's lineup here.
ใช่ไหมวะ
Claudio Bravo starts in goal.
บาโวเนล เวส
Jerome Boateng starts with Javier Mascherano as the centre-backs.
ต้องดู ตรงนี้ครับ ซีดนี่เมสซี่
Ivan Rakitic plays with Sergio Busquets in central midfield.
เนมาซัวเรสกลายเป็น ตัวสำรองครับ หรือว่าย้ายไปแล้ว ไม่รู้ครับ
We'll see how the striking option works with just one up front.
แล้วก็กองหลังคนหนึ่งเป็นบัว เต็งครับ
Well, there is a favourite, no doubt about that.
อันนี้ใครเห รอซื้อมาใหม่ของมาดริดเหรอ
Bigger team should fancy themselves, but they're coming up against a
ผมไม่แน่ใจ ครับยังไงก็มาดูเกมดีกว่าครับ
very competent outfit out here in this curtain raiser.
เมส ซี่ เมสซี่จะส่ง มา เพื่อน
Interesting to see how it pans out.
เป็นเพื่อนกันแล้ว คุยกันหน่อย โดด้วย บรรยากาศค่อนข้างจะสวยงามครับ นี่ที่สนามของใครเนี่ยซานติอาโกเบอร์นาบิวแน่นอนครับ ซานติอาโกเบอร์นาบิวเป็นชื่อนักเตะรู้ใช่ไหมครับ
It is the first leg, remember, of this season opener in Spain, the Super Cup de España.
<laughs> ไม่ใช่ มัน เป็นชื่อสนามครับ มันตั้งมาจากชื่อ นักเตะครับ
Ronaldo looking for room in a wide position.
โอ้โหมันส่งโคตร ดีเลยครับ โดใครไม่รู้เหมือนกันหอล้ำหน้าไปแล้ว
Well, he's appealing. <laughs> He was onside, but
อ๋อเจมครับ
no way.
เจม โรดิเกสหรือฮา
No, I think it's time just to get back in position.
เมสนั่นเองล้ำหน้าไปจังหวะ
Forget about that one.
นี้ เมสซี่มงได้ไหม เฮ้ยทำได้ดีลาคิติดเก็บก่อนเมสซี่
Lionel Messi. Back to him again.
เฮ้ย ติกิ
It's Messi.
ติกิ ติกิ
Kiesling.
ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ยังไงเมสซี่ ยิงเอ้า
To hit this.
ผมให้เมสซี่ยิงแล้วไปส่งให้บุสเกตครับ
He's kept it out. Barcelona winning a corner.
แต่มันก็น่าเข้านะ มันยิงอ๋อติดหน้าครับติดใบหน้าใช่ไหมเอาหน้าเซฟ โอ้โหโคตรทุ่มเท
Yes.
เยี่ยมเยี่ยม ปีกไป เยี่ยมเนย์มาร์อย่าพึ่ง
Kiesling.
เนย์มาร์โอ้โหติกิตาก้าเนย์มาร์ยังไง เนย์มาร์ ยิงโอ้ย
Oh, good save. And he's clung onto the ball as well.
นึกว่าเรียบร้อยไปแล้ว บ้าบอคอแตกจริง เฮ้ยได้อยู่ ส่งมา ติกิตาก้า
Kiesling. The shot's on!
โอ้โหแม่งโคตร
The goalkeeper plunged to make the save.
เซฟ มึงเซฟได้ไงวะตรงนี้ผมนึกว่าหายไปแล้ว
Marcelo.
อ้าวส่งพลาดขนาดนี้
Kiesling.
ดึงบอลไว้ก่อน อ้าว ไม่จุดโทษด้วยโหลามอสแม่ง
Good clearance from Sergio Ramos.
โคตรขี้โกงโคตรดุดันโคตรบ้าบอยังได้อยู่ เมสซี่เอาไม่ส่ง ให้เมสซี่วะ
It's down to the referee to stop the play, and he's done that.
อ้าว โหยใครอะ นักเตะใหม่ที่ซื้อมาก็เจ็บซะแล้วครับโดนการเล่นหนักของ ใครอะมาเชลาโน่ ลงไปดิ้น เปลี่ยนตัวเลย เอาบาโยล่าใครวะ ไม่ <laughs> รู้จักครับ มาดริดนี่ชักซื้อตัวเลอะเทอะไม่ยอมยื่นซื้อซี อาครับ
Etiquette to be observed here at the drop ball.
ปล่อยให้บาซ่าซื้อได้ ไง
Player has got excellent passing,
โอ้มันส่งโคตรดีเลยครับมันจะมาหลุดแล้วหรือเฮ้ยโอ้โหแล้วพลิกจังหวะนี้
great interplay. Got his shot off now.
ชิปหายโมดิตโอ้โห super save บราโวครับเซฟไว้
Terrific stop. Referee's decision is a corner for Real Madrid.
ได้ไม่ใช่โมดิตว่ะ ใครก็ไม่รู้ครับแต่แม่งเล่นชิ่งกันดีและยิงไซก้อยลูกนี้ครับ จริงๆมันก็ไม่เข้าหรือเปล่าวะ <laughs> ยังปัดเฉย มา ลงมารับก่อนครับ อยู่กับทีมใหญ่นี่ต้องทุ่มเท โมงเคลียร์เยี่ยม
Good little punch here, the goalkeeper.
เก็บบอลให้ได้โอ้ชิปหาชิปอย่านะเว้ยชิปและ
Good technique.
อย่า เยี่ยมบังไว้ บัง มีการเล่นท่าด้วย เอ้ยเลื่อน ตัด ติกิตาก้า
Kiesling.
อุ้ยเยี่ยมมากบังไว้ก่อนนิสต้า
Iniesta.
เพื่อน
Great maybe from Barcelona.
นิสต้าเพื่อน โอ้โหชิบหายเอ้าเฮ้ยยังเว้ย โอ้เอ้า
Well, that's almost as good as a goal at the other end.
โอ้โหทำไมมันเหนียว
He's certainly saved a goal here.
จังวะ ผมนึกว่าบอลมันเข้าไปแล้วนั่นน่ะ
Do you know what? He's done that right throughout his career. Brilliant.
โอ้โหแม่งเอ้ย แย่เลย
Kiesling.
ฝากเนสต้า ตะกี้ตะโอ้โหเสียบอลเฉย โอ้ครึ่ง แรกนี่แบบ
Half time in the first leg of the Spanish Super Cup,
3 ทีจ่าๆครับ
and nothing between the two sides.
ที่แบบ น่าจะเป็น ประตู ครับแต่ก็ไม่
No, nothing at all, and it is difficult
ได้ครับ
to call a winner at the moment.
โกโคตรแน่ๆเดินคู่กัน
We're 45 minutes gone. And on the first 45 minutes for this new club, how do you think he's done?
เดี๋ยวขึ้นหลังยิงให้เพื่อนเมสซี่เพื่อนเดี๋ยวขึ้นหลังยิงให้ เพื่อน
Didn't quite have the impact I was expecting. Now Rodriguez.
เฮ้ยโอ้โหส่งอย่างนี้
Cut out by Sergio Busquets.
เดี๋ยวไป เยี่ยมมากเมสซี่เอามาสลับฝั่งกับเนย์มาร์เหรอวะ เฮ้ยต้องไปช่วยเมสซี่โอ้โหเมสซี่มันพิ้วมาได้ไงวะ รออย่างเดียวก็พอครับโอ้โหเมสซี่แม่งเปิดสวยยิงโอ้โห ซ้ำ
Made it hit the post.
โอ้
Wonderful save. Had to really reach out for that.
ดวงไม่มีจริงครับนัดนี้ โอ้ยบ้าบอคอแตก
Although Real Madrid looking good with this Attack.
เฮ้ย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 ทำไมมันปล่อยให้โดเลี้ยงขนาดนี้โดโอ้โหชนเสาเหมือนกัน มันก็ไม่มีดวงเหมือนกันครับตะกี้ตะกร้าก่อน เยี่ยม ค่อยๆ เติมสิ
Neymar.
เยี่ยม โอ้โห ติกิตาก้า หลบมา เพื่อน เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน ในเมื่อเพื่อนไม่มา โอ้โห เอ้า
Busquets!
โอ้ย เกือบ
Looking for the lead.
ใครวะ
Well, it's a goal kick, but very close.
บุสเกตครับ เพื่อนเติมช้าจังวะ มองไม่เห็นใครเลยครับ แต่ก็เกือบไปลูกนี้ บุสเกต
A fresh pair of legs.
เนมา เนมา เยี่ยม
Jordi Alba.
จังหวะนี้ เฮ้ย เยี่ยม
Neymar.
เนมา อันแลดึงและส่ง โห โคตรบาร์เซโลนา ติกิตาก้า โห โคตรบาร์เซโลนาเลยครับ บัง หลบมาลูกนี้
Try it!
ยิง เรียบร้อย โอ้โห ทำประตูให้ต้นสังกัดได้เลยนัดแรก จะดึง โอ้โห กำลังจะไปใช้ท่าดีใจที่แบบว่ากำลังมาแรง
Just lasered into the corner.
ลูกนี้โคตรติ กิตาก้าครับ ฝากแล้วไป ฝากแล้วไปครับ มีจังหวะก็ต้องเลี้ยงนิดนึง ยิง ลูกนี้นี่เซฟไม่ได้แล้ว ถ้าเซฟได้ก็
Let's see the replay now.
โกงเลยครับ ทำประตูได้ครับ เอลกาซิโก้นัดแรกที่ซานเตียโกเบอร์นาบิวครับ ลามอสอะไรครับ เอาไม่อยู่ กองหน้าดับโลกนะเว้ย เรียบร้อยครับ แฟนมีอยู่กระหย่อมหนึ่งครับเฮ ตอนนี้ซาวนี่เงียบมากครับ เพราะว่าเรา อยู่ใน
Real Madrid,
บ้านของ
a goal adrift, time against them,
มาดริดครับ ที่คัมป์ นูไม่ใช่ที่
but they've got such quality still.
เบอร์นาบิวครับ
Well, the crowd are doing the best
เงียบกริบเลย
to urge their players on here.
เพราะว่าบาร์ ซ่าขึ้นนำนาที 88 ก็ไม่น่ามีปัญหาห
Time is running out. We had seemed to be stuck in a
รือเปล่าวะ
bit of a stalemate in truth, but this very, very late goal has changed that.
ใจเย็นๆสกัดไป
They threw men forward and they've got the reward.
ส่งมา เนมา
That will be
ป้าบ
1 minute.
เบียดกับโมดิตโอ้โห ไม่ได้
The fourth official
ยังสู้ ทด 1 นาทีครับ
electronic board.
เป่าไปเถอะจาน
Added time.
ผมลงไปช่วยเกมรับเอง ผมสกัดไป
Barcelona
อย่าบอกนะ
given away this free kick.
อย่าจานโอเค
To Barcelona, a yellow card.
แค่เหลือง ฮ่า
Yeah, I don't think you could have any complaints about that.
เกือบนึกว่าจะประเดิมใบแดง ไรโดมาคุยไรโด ผมลงมาสกัดให้นะครับจังหวะนี้ จะกลายเป็นชิปหายหรือเปล่าวะ เยี่ยม
Was danger,
หมดได้แล้วมั้ง
he's cleared it.
เป่าเธอ โอ้โหเป่าเธอ อย่า ผมลงมา เอ้ย โอ้
Could have been a really significant stop.
เรียบร้อยครับ นัดแรกชนะไปได้
The referee has now called a halt.
จากประตูของซี
That's the first leg done and a victory
อาร์ 55 บวก
in the first leg of the Super Cup, the España
โคตรเหนื่อยเลยครับ เหนื่อย แบบเหนื่อยจริงๆยังกันลงไปเล่น
Spain Super Cup.
เอง
So nicely set up for the second leg. It is. It's been an enjoyable
เรตติ้ง 6.6 อันนี้ตูลาน โอ้วิ่งนี่โคตรทั่วสนามโอ้ไอ้นี่ทั่วกว่าอีก เรตติ้ง 6.5 ครับ เมสซี่เอาไป 6.9 บราโว 7 ครับ แต่ละคนก็อัลบ้าเล่นดี โอเคก็เล่นดีกันหลายคน 6.6 แต่ก็ยังทำประตูได้ครับ เกมนี้ก็กลับ มาเล่นที่คับ
How are they going to play it now on the home team, because they've already got a lead?
นูแล้ว แคปนู แคปหมู
Yeah, it's difficult sometimes.
จัดมา ครับ
You don't want to sit back, do you, and invite pressure on.
มาดริด ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
I think their best policy is to be
ก็ ยืนเข้า แถวครับนัดนี้เป็นนัดชิงนะเป็นบอลเหมือนคอมมูนิตี้
positive again and try and get the first goal in this match.
ชิลหรือเปล่าวะ
Our match today,
เย้า เยือนไม่น่า
Barcelona, they play Real Madrid.
งงเว้ยช่างมันแล้วกันครับ ยังไงก็ถ้าชนะน่าจะเป็นแชมป์
Barcelona's line up here.
บาร์เซโลนาก็ เหมือนเดิมครับ
Claudio Bravo starts in goal. Dani Alves starts with Jordi Alba as the fullbacks.
ผู้ตัดสินเอาบอล มาวาง ครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ไม่มีอะไรครับจะ
Iniesta plays with Sergio Busquets in central midfield.
พูดทำไมเริ่มเกมได้แล้ว
They just go with the one striker up.
มา สกัด
He's moved in trying to
โอ้โหเยี่ยมมาก
jostle the opponent off his stride.
เมสซี่ ผมเมสซี่ไม่ส่งวะ เฮ้ยช่องนี้เลยเพื่อน บังอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้ามันจะโหดขนาดนี้
Kiesler. Again.
ทีละ4ตัวบ้าไปแล้ว
To the wider areas where they've got a winger waiting.
มง
Well, that's very good positional play,
โอ้โหชิ ปหายแล้วครับโดนขึงโอ้โหเอ้ยมันไหลเอ้ย
and he's read the situation. Rodriguez,
โอ้ยโคตรเซฟเอ้ยจ้าอะ
very good stop here.
เคลียร์เยี่ยม
Knocks it away,
โอ้โหแม่งเอ้ย
great piece of defending.
ยังไงวะเนี่ย โอ้ เอา
He's got a cross to make that interception.
แม่งเอ้ยมันโหดจังวะ
He saw it coming. Rodriguez. Got his shot off now.
เอ้ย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 โอ้
I thought he'd switch it to his stronger foot, but he went with the weaker one, and it showed up.
ผม ว่าต้องเล่นแบบ counter attack ว่ะ แต่ผมก็สั่งไม่ ได้ว่ะผมไม่ใช่ผู้จัดการ
Yeah, a bit of a swing up, wasn't it?
ทีมตอนนี้
I think that would have been a goal on his other side.
ไม่รู้แม่งเล่นระบบอะไรครับเนี่ยโดนบุกยับเลยครับ กองกลางครองบอลไม่ได้เลย โอ้
Well,
จบครึ่งแรกไปครับโดน
there's the half-time whistle.
มาดริดบุก
We've had the first leg, we've had the first half now of the second leg,
อยู่ฝั่ง เดียวเลยครับ ไม่มี โอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวครับ
and they're still level. Yeah, and I'm expecting a bit more excitement to come because it was a bit...
แย่เลย ค่อยว่ากันครึ่ง หลัง เฮ้ยตัดได้ ดี
And then he went,
เยี่ยม
just diverted it away.
ค่อยๆเคาะครับรอเมสซี่ เมสซี่อยู่ไหนวะเมสซี่ไม่ เติมเลยวะไม่เติมเลยครับแผนอะไรไม่รู้เหมือนกันวะ
It's Messi. And that's
possession ครอง
across the field to try and switch the play.
บอลไม่แน่ใจครับ เพราะว่านักเตะไม่ค่อยเคลื่อนที่หาบอลสักเท่าไหร่ครับ หรือว่าแผนสวน ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Coming up on EA Sports, it is the...
โดส่งโหโดแม่งโคตรเก่งเลย
Got to cross it.
เปิดแล้วเอ้ยเคลียร์
It was very impressive the way they continued
ทันเปล่าวะ ไม่น่าทันครับอย่าวิ่งเลย
to keep the build-up going, to sustain the pressure.
เอาเลี้ยงออกเฉย
It looks as though that
ทุ่มมา
has just petered out a bit now. They'll have to try and raise their game again. They've got to defend.
บังโอ้ยฟาว
Referee has blown and he's given the free kick.
เยี่ยม ใจเย็นใจเย็นๆครับอีก10 นาทีเท่านั้น มา ติกิตาก้า
Jordi Alba.
ติกิตาก้า
And now Iniesta.
โอ้โหโคตรติกิตาก้าครับจังหวะนี้ บัง
Moved around nicely here with his passing game.
แล้วโอ้โหแม่งเอ้ยนิดเดียวครับผมหมดอึดแล้วว่ะ
Well, that nice piece of play has ended now, and they don't
แต่เมื่อกี้นะติกิตาก้า โคตร สวย
really look like threatening in that particular style.
เกือบหลุดไปยิง ครับ เอาชิบหายผมกดมือลั่น ยังได้อยู่
Kiesling.
ติกิ เยี่ยมผมปิดกล่อง
They've got their new man ready, Barcelona.
เอง
To make the change.
โอ้โห ยิง
Into the box here.
โอ้ย เกือบเข้าเมสซี่
Oh, he's got that well, but not quite well enough.
บุสเกตนี่มันเติมมาหลายจังหวะแล้ว นะแต่
I don't know whether he had a bit too long to think about that, because
มันยิงไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ครับไอ้ บุสเกตเนี่ย อ้าวโดน เปลี่ยนออกเลย
we were all aware, as were his teammates and him, that that was a very big moment.
หลุยส์ซัวเรสลง มาแล้ว ครับ กอง หน้าคนเก่า
It would have been an important goal.
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่คนนี้ ต้องซื้อนักเตะใหม่มาครับซิดอา5บวก มายืนคู่กันครับส่วนแล้วเราเป็นเพื่อนกัน เราไม่แย่งตำแหน่งตัวจริงกันครับ เอาชิปหายแล้วไง เอาชิปหายแล้วไง มันหลุดขนาดนี้ โก
Fine cross.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Defender blocks the cross.
เกือบ
We're going to get a corner here because of that deflection.
ผมนี่ลงมารับสุดตัว ได้มงด้วยเอ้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 ย ชิบหายชิบหายชิบ หายชิบหายชิบหายบัง
There is some backup for him in this position.
กับกองหลัง อย่านะเว้ยมันให้ผมขึ้นไปครับ
He's looking for the cross.
ไหวเหรอ เปิดแล้วชิปชิปชิป
Cross coming in from Cristiano Ronaldo. Oh, Rodriguez.
โอ้ ย
Corner for Real Madrid.
corner อีกครั้งเอาชิบหาย ล้อสวนเหรอไม่เอาครับลงไปรับดีกว่า ไหนบอลส่งเยี่ยมโอ้โหไม่ถึงอีก ไล่ครับวิ่งไล่หมดช่างแม่งแล้วครับ
He's hit the cross.
สไลด์ดัก
No one could get there to reach the cross.
ออกไป ทดบาดเจ็บ2นาทีครับ ส่ง มา ไปซัวเรส
Luis Suarez.
ซัวเรสติกิตาก้าครับโหเล่นกับบาซ่าแม่งมันจริง
And the cross is in.
เอาไม่ฝืนขนาดนั้นนะ
Very safe to play it back to the goalkeeper.
มันฝืนนะครับ
He's good with his feet.
ซัวเรสฝืนอย่างเงี้ยเลยไม่ได้ลง
Well, the final whistle.
0-0 ครับเกม นี้ก็
Well, that's decided it. The final whistle's gone, and they have won
ป ระตู รวมชนะ 1-0 ครับ จากประตู ของฮีโร่
the Super Cup de España. Well, we've had it said
เรียบร้อยไปรับถ้วยแรกครับโอ้โหมาแค่2นัดก็ได้ถ้วยแล้วครับ สำหรับครั้งนี้ก็โคตรแจ่ม โอ้โหไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะ หาตัวเองไม่เจอ
Indeed. You look at the lads, they're all trying to capture the moment.
เฮ้ย
They've all got their own cameras on there.
เมื่อกี้ผมไม่เห็นตัวเองจริงอะ เฮ้ย
Pictures, taking selfies and
ช่างมันแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็
making sure that
การย้ายทีมครั้งแรกครับไม่ใช่ครั้งแรกดิ
they have got this moment forevermore.
ประเดิมทีมใหม่ให้กับบาซ่าแล้วกันฝากไว้เท่านี้ครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เยอะๆครับ เอาไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน ครับ